กระแสดีมากๆครับ เพราะว่าตั้งแต่เปิด อี พี แรกไปก็ค่อนข้างแบบว่าตูมตามค่อนข้างแรงเลยอะไรเงี้ยก็หลายๆคนก็ค่อนข้างตกใจที่แบบว่าเห็นเราเราเราใน character ที่มันค่อนข้างแบบ โตขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ยแล้วมันก็เป็นการมันเป็นเหมือนกับว่าเป็นการทุบกำแพงการแสดงของผมว่ามันเป็นครั้งแรกที่แบบผมจูบผู้ชายแบบว่าจริงจังขนาดนี้อะไรเงี้ยครับ
จริงกระแสค่อนข้างแรงเลย
ครับก็ ถือว่ามันก็เป็นการการที่แบบเราทำเต็มที่ในในในหน้าที่เราได้รับอะไรอะเพราะว่า เราก็จะไปแบบคัดค้านไม่ได้ว่าอันไหนที่เราชอบหรือไม่ชอบอะไรเงี้ยคือเราได้รับหน้าที่อะไรมาเราก็ทำเต็มที่เท่าที่แบบเราจะทำได้แล้วผลตอบรับมันก็ดีอะครับ
อันนี้หลายเทคไหมครับ
ประมาณสี่เทคครับครับ อ่ะจะออกคำๆนิดนึงฮะครับผมครับ ครับ
เออเป็นเป็นไงบ้างที่แบบว่าพอฉากแรกมาก็แบบมันหวือหวามากเลยอะไรเงี้ย
ครับ ก็ อยากอยากอยากให้ทุกคนอย่าเพิ่งตัดสินใน อี พี แรกเพราะว่า อี พี แรกเนี่ยเห็นว่ามันแรงแล้วหลายคนอาจจะมองว่าแบบเฮ้ย อี พี ต่อไปต่อไปมันจะแบบ drop หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าผมรับรองได้เลยว่าจากที่ผมอ่านบทมาเนี่ยคือมันค่อยๆไต่ระดับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยรับรองว่าทุกคนจะได้เห็นอะไรแปลกใหม่มากกว่าซีซั่นแรกแน่นอนครับ
อย่างบทนี้ครั้งแรกมันมันกดดันไหมครับที่จะต้องเล่นแบบขนาดนี้
ก็กดดันไหมก็กดดันครับเพราะว่าเราเราไม่ค่อยไม่ค่อยรู้เรื่องการแบบว่า คือมันเป็นครั้งแรกที่เราจูบผู้ชายเลยเราเราไม่รู้ feeling ที่มันแบบเวลาจูบมันจะเหมือนจูบผู้หญิงหรือเปล่าเนี่ยแต่ว่าเราเราโชคดีที่แบบว่า เรามีพี่เติ้ลที่เป็นผู้กำกับที่แบบมีภาพค่อนข้างชัดเจนทีมงานแบบเก่ง แล้วก็ได้ได้เล่นกับพี่เพชรเลยครับซึ่งเราก็รู้จักพี่เพชรอยู่แล้ว ก็ไม่ไม่ยากมากที่จะเล่นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้มีใคร
อ่าไม่กลัวครับครับ
อย่างต้าเหนิงเขาดูฉากนี้แล้วเขาว่าไงบ้าง
เขาไม่ได้ดูครับ แต่ว่าคือผมก็เล่าให้เขาฟังแล้วเขาก็เป็นแนวแบบว่าอีอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ
จะมีแรงกว่านี้ไหม
อ่าหมายถึงว่าในซีรีส์หรือว่า ก็ อ่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจครับว่าแล้วแต่ผู้ใหญ่ที่แบบหยิบยื่นโอกาสมาให้เรา แต่ว่าคือถ้าบทไหนมันเข้ามาแล้วเราคิดว่าเราสามารถทำมันได้ดีเราก็รับอยู่แล้วครับ